เจ็ดทิศอุดรด้านนี่ไพศาลสร้างเขื่อน ทิศแปดนั้นแม่นเพื่อนเลื่อนเดือนหัวแม่ลานกินอาหารทิศอีสาน แปดทิศสั้นและแปดด้านไหววอนท่านทั้งหมดขอจงมาสู่ศพซอยต้องให้ดีเยี่ยม มือนี้มานั่งเทียมทั้งทาง เป็นคนทางเที่ยวทองบ่ให้ข้าคู่ของบัลลังก์ลองให้เดินไหล สาธุคุณอาลักทั้งหลาย มาซอยแย่งงามอยู่อย่ามีคู่แค้นทั้ง แม่ยิ่งทั้งกระทูให้กองโยยอคืน พวกมอนให้ดีเลือกตื้นอย่าได้จึงขึ้นตามหินหินบ่มีโตนอสวดขึ้นไม้คู่ต่อบ่คิดบ่คามยาก จากนี้ขอไหวว่อนคุณพระสัทธามาน้ำเสื่อม เป็นหนีหงเงาเงียเงือกมานำกันก่อตัวม คุณยักมีจิตได้ล่วงจงมาความฟังลำขอคุณสินคุณทักให้ลำนักลำไว้ กองนี้บ่เคยลำไตบาดพิอกพิใจลำบ่ได้อย่าเป้าดาสาธุคุณทั้งหลาย หลานสายยกใส่เก่าให้จอมเจ้าเบิ่งแยง เมื่อนี้คอยลำตลอดแจ้งแสดงเด่นให้ดีงามมีพลังมังสาพูดปัญญายังไหลเล่งเลยหอนยามเศร้า อันนี้คุณพระบิดาเจ้าจงเอาอุ้มขมอม คุณมารดาแม่พร้อมถนอมตุ่มใหญ่มา เรื่องแผ่นแพ้พื้นผาแสนตัวปากกาไก่หมดกะบ่ให้ตายให้กะบ่ให้ตองปะข้องเลี้ยงใหญ่สูง มาซอยจูให้ใจกล้ายามบุตรตาล้ำเอวต่อฟังหาของแขวอย่าเสียแขวให้แม่ยิง ให้แอน้ำดีและน้ำอูออกเอานี่เอาซอยสาธุคุณทั้งหลายอย่าให้เขาขี้คอย ขอให้ป้องขึ้นดอกขี้เขา ขี้เขาให้ป้องขึ้นขี้เขาในที่ทางละเศร้าแม่ยิ่งเป็นเจ้าลำต่อ ให้พ่อ แล้ว อันนี้เป็นยกแรกแหกมาน กราบไหว้คุณครูคุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์น้องใหญ่ๆเนาะตามฮีตามข้อ หมอลำนางก่อนสิลำกะยกอ่อย่อคู่ ไหว้คุณครูบาอาจารย์ เมื่อนี้หมอลำไม่ยิ่งมีแต่หลุนอ้อ มีแต่น้อยๆผู้ทั้งหนานี่ก็สาวงปากกาสิทธิเดช โตน้อยๆเป็นตาเฮ็ด ผมเป็นตาหัก เสือสีฟ้า ต่อมาจากหมอลำปานตาวัน หมอลำน้อยหมอลำสองคอนอันนี้เอามาเสริมหาก็เฮียนไม่ไง ผู้นี้หมอลำวิสุดาเสียงสวรรค์ หมอลำใหญ่คือกัน เฮ็ดเป๊ะๆอยู่ ให้หน้าหน่อยเพิ่นทองมุมมือ <laughs> ผู้บ่าวแซวตัวคำโอ้ยในเพิ่นผู้งามเนาะหน้าทางดังคม ผู้นี้หมอลำบุญจันทร์ตีกลองของลำของเป่าแค้นก็เป็น อายุก็19 ปี20 ปีบ่ทันมีลูกมีเมีย ผู้นี้หมอแค้นสายฝน อันนี้เป่าแค้นเป็นตีกลองเป็นลำเป็นคือกัน ข้าน้อยนี่กะน้องชายสมปอง ตีกลองก็เป็นลำก็เป็นเป่าแค้นเป็นแต่บ่ม่วน <laughs> พวกนี้หมอแค้นคำย่อยหมอแค้นน้อยน้อยอีดีผลแล้ว เบิ่งทางหลังคือนักเรียนป.5 ปิ้นหน้ามากคือนักเรียนม.3 เอา แนะนำให้พี่น้องรู้จักเนาะมอนี่เจ้าภาพใหญ่เพิ่นโอ้ย พอถามว่า โทรไปหาแต่ว่าปีพุ่น อยากได้หมอลำวงปากกาว่าสั่น แต่ว่ามื้อนี้ก็มี3งานออกเนาะกับผู้ดีผู้ขาได้มาล่ำกับเพิ่นคือนี่เพิ่นล่ำเสียดวงสว่างผู้ขาก็ไปล่ำเสียบุญสลองคือนี่เปลี่ยนกันไป เมื่อคืนก่อนข่อยก็ไปล่ำกับอันนั่งนึงก่อนนั่งหมอลำ อาโนไม้ เปลี่ยนกันไปมาหลายคนไม่ใหญ่ แล้วคนมันคือบ่พอผู้เก่า มันงานหลายก็เลยเปลี่ยนกัน นี่เดือนนี้พอท่านได้นอนพอดี พอลำวงปากกา ผู้ขาจนได้ขอพักมือหนึ่งพักเข้าหน้า มันเมื่อยไม่ใหญ่ นอนบริยูบริเศร้าปกติเราสีอ้วนกว่านี้ได้ นี่เราคุณเราหมอยลงย้อนเราอืดนอนหลาย แต่ว่าวงปากกาว่าปีนี้สงสัยสิได้ตายปาเงินคือบูอยู่หรอกเฮ้อ ฮะ บ่ตายดอกเนาะ
ใจบ่ขาดบ่ตายง่ายหรอกเนาะแม่ เอา ล่ำหลายคืน ไอ้หิวนอนในจักหน่อย แต่ว่ากินกาแฟก็สิเศร้าอยู่ดอกเนาะอีแม่ ท่านพี่ก็เอามาท่านพี่แน่ สิรับกับหมอลำผู้ชาย จังว่าแก้มใหม่ๆไอ้แก้มเจ้าใหม่ๆขอย่อมือขึ้นใส่ข้าไว้วันทา ไหวคุณพระสัมมาและสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นกบเป็นเขาให้กบเก่าหมอลำขอไหวคุณพระธรรมให้คำสู้อยู่ทรง คุณพระสงฆ์ขอจงมาสวยดานปัญญาคุณบิดามารดาทั้งสองพ่อแม่ ให้มาดึงมาแก่ให้เขาห้องท้องทำ ວ່າສາທຸສາທຸ ຄຸນອາຈານຜູ້ສອນລຳ ໃຫ້ມາຄ້ຳ ໃຫ້ມາຊູ ໃຫ້ມາຢູ່ ໃຫ້ມາຊ່ອຍອີນາງນ້ອງ ເອີຍ ມື້ນີ້ນາງຂໍຍໍມືໄຫວ້ ຄຸນພະລັດຕະນະໄຕ ຍໍໄວ້ເໜືອຂະໝ່ອມ ຄຸນພະພຸດໃຫ້ນາງອ້ອມມາລຽງລ້ອມຄຳພະນາງ ຄຸນຜູ້ຟັງຢູ່ທາງຂ້າງ ຢ່າປະນາງໃຫ້ວ່າງເປົ່າ ຄຸນພະສົງຈົ່ງເຂົ້າກວມເກົ້າເກດກະສຽນ ເຂົາຖາມມາໃຫ້ບອກປ່ຽນ ແກ້ລຽນຢ່າຫຼົງໄຫຼ ໃຫ້ມີປັນຍາໄວ້ສ່ອງໃສສະເໝືອນແກ້ວ ຜູ້ສູ່ແນວໃຫ້ລຳໄດ້ ສະໝອງໄວປານຈະຫຼວດ ບໍ່ໄດ້ອວດ ບໍ່ໃຫ້ຮູ້ເມື່ອລຳສູ່ຜູ້ຊາຍ ຈາກນີ້ ຄຸນພໍ່ແມ່ແລະເອື້ອຍອ້າຍ ມາກັນກາຍຄວາມກະສຽນ ບ່ອນລູກຮຽນຢ່າລືມຫຼົງ ໃຫ້ຈື່ຈົງຈຳໄດ້ ຄຸນນາງເນົາຢູ່ທາງໃຕ້ ສະຖິດໃນພື້ນແຜ່ນບາດານ ແດນລຸ່ມບໍ່ໃຫ້ມາປ້ອງຊ່ວຍປ້ອງ ຖ້າຫາກວ່າໝໍລຳຂໍ ໄປຜິດຂ້ອງໃຫ້ຫຼຽວລຳ ຜູ້ຊາຍທາງສອກຊ້ຳ ຂ້າໄງໃສ່ກະແຈ ໃຫ້ນາງລຳແປລຳປີນ ລຳປີນລຳຂີ່ໄດ້ລຳດີ ກະໂດດຂ້າມປະສັນທາດາຖຽງ ດາຖຽງປະສັນທາດາຖຽງ ຈາກນີ້ ຄຸນພໍ່ແມ່ຜູ້ນັ່ງຮຽງຢູ່ຂ້າງເໜືອຂ້າງໃຕ້ ມື້ນີ້ນາງລຳໄດ້ ຂໍຢ່າໃຫ້ຖືກເຄືອງ ຄຸນອາລັກ ຫຼັກເມືອງຜາແດນຜາດ່ານ ໃຫ້ມາຊ່ວຍສູ່ລະຫວ່າງອີນາງໂຕວາທີ ຂໍໃຫ້ສຽງຫຼານດີ ລຳມີບົດບາດ ສາທຸພະອິນທາທິລາດຢູ່ຊັ້ນດາວະດຶງ ຂໍຈົ່ງມາແລຫຼິງ ແມ່ຍິງຍຸກໃໝ່ ຍຸກໃໝ່ ແມ່ຍິງຍຸກໃໝ່ ຜູ້ຊາຍທາງຈົ່ງແກ້ໄດ້ ຢ່າຍອມໃຫ້ນາງຄາ ຈາກນີ້ ເທວະບຸດຢູ່ຊັ້ນຫ້າ ເທວະດາຢູ່ຊັ້ນສີ່ ສາວໝໍລຳຍໍທຸລີນົບໄຫວ້ ຂໍວອນເທບພະທອນໄທ ຈົ່ງມາໃກ້ຊ່ອຍຮັກສາ ຂໍຈົ່ງມາມອງໜ້າ ກະລຸນາສ່ວນຊ່ອຍໝໍລຳໃໝ່ນ້ອຍນ້ອຍ ກຳລັງດ້ອຍພັດທະນາ ທິດສະດີບໍ່ແຂງກ້າ ພູມປັນຍາກໍຍັງຕ່ຳ ຈັງຫວະລຳກໍໝອຍໝອຍ ລົງນ້ອຍທາງບໍ່ແຮງ ທ່ານຜູ້ຟັງລຳເອີຍ ໃຫ້ເບິ່ງແຍງຍາມຍຸງ ຄຸ້ມຄັນນາໃຫ້ແນມແນ່ ຂ້າຄັນແທ້ຊອຍແກ້ ແກ່ປີນປັນສະໝໍ ແມ່ນວ່າຊິເວົ້າອັນໃດໃຫ້ຖືກຕ້ອງ ສອດຄ່ອງກັບສິນທຳ ຫຼືການນຳຂອງພັກໃຫ້ພັກດີເດີນກ້າວ ຄຸນອາອາລຸງປ້າ ແລະຄຸນສັດທາທ່ານແຕ່ງ ຈົ່ງເບິ່ງແຍງຊ່ວຍຂ້າປັນຍາໜ້ອຍບໍ່ທໍ່ເຂົາ ທໍ່ເຂົາປັນຍາໜ້ອຍບໍ່ທໍ່ເຂົາ ຈາກນີ້ເສືອໂຄ່ງບັກເຂົາເມົາ ນັ່ງເຝົ້າຫໍລະດີ ບໍ່ຫຼອກຫຼອນຫຼົບລີ້ ຮັກສາດີແດນເກົ່າ ພະຍາເສືອນັ່ງເຝົ້າ ເປັນເຈົ້າບໍ່ຫວັ່ນເວ ເບື້ອງທິດປັດສິມເມ ໜ້າກ່ຽວສີພັນດອນ ທາງທິດພະຍາຄອນ ໂຄຈອນບັນນູຢູ່ກະເຮເປັນໝູ່ຫຼາຍຫຼາຍ ອາສາໄຄກວ້າງສະຖານ ແປດທິດສາແລະແປດດ້ານ ໄຫວ້ວອນທ່ານມາປະກອບ ມາສົດສວຍນາງໄອ້ລຳ.